สวัสดีครับผมเบลช่างเทคนิคครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมช่างเบลนะครับผมจะมาแนะนำพี่ๆช่างเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวใหม่ของ HiView นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้เรานะครับติดตั้งระบบกล้องที่เป็นระบบ IP Camera นะครับได้อย่างง่ายดายมากขึ้นเนื่องจากว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับส่งข้อมูลแบบไร้สายนั่นเองนะวันนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะมาพูดถึงนะครับผมเป็นอุปกรณ์นะครับ HiView นะครับผมโมเดลรุ่น HG-CPE 5.8G-1 นะครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์ Wireless CPE นะครับใช้ในการรับส่งข้อมูลนะครับของแบบเป็น Wi-Fi นะครับย่าน 5G นะครับเป็นแบบ point to point นะครับผมอ่ะมาเปิดกล่องดูพร้อมกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมลูกค้าจะได้คู่มือนะครับ1เล่มอันนี้จะเป็นเหนือเรื่องของการบอกคู่มือการใช้งานนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับในเรื่องของการต่อไดอะแกรมอะไรต่างๆนะครับการใช้งานต่อประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานทั้งเป็นที่แบบ point to point นะครับผมหรือว่าเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุดยิงหากันได้ระยะทางสูงสุดนะครับผมไกลมากนะครับผม1กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานเป็นแบบ point to multi point ได้ด้วยนะครับผมก็คือมีตัวส่ง1ตัวนะครับผมสามารถมีตัวรับตัวลูกได้3ตัวนะครับผมโดยสามารถที่จะสลับโหมดการทำงานที่ตัวอุปกรณ์ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูโหมดการทำงานพร้อมๆกันไปนะครับลูกค้าก็จะได้ตัวเจ้า CPE นะครับเป็นตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับเราจะขายเป็นคู่นะครับ1กล่องจะขายเป็นคู่ตัวในตัว CPE ตัวนี้นะครับสามารถที่จะสวิตช์โหมดนะครับให้เป็นโหมดตัวแม่หรือว่าเป็นโหมดตัวลูกก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้งานเชื่อมต่อแบบ point to multi point ก็ซื้อไป2กล่องจะได้4ตัวเป็นตัวแม่1ตัวเป็นตัวลูก3ตัวพอดีแต่ถ้าเกิดว่าซื้อใช้งาน2ตัวก็จะกลายเป็น point to point ส่งหากันนะครับระยะ1กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะครับช่องการเชื่อมต่อนะครับผมก็จะมีพอร์ตแลน2ช่องรองรับเป็น PoE แบบ passive นะครับมีอะแดปเตอร์แถมให้ในกล่องนะครับมี status LED การทำงาน LED บอก status Wi-Fi ช่องเชื่อมต่อพอร์ตแลนต่างๆแล้วก็มีปุ่ม reset แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันที่สำหรับกดดูข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องของความแรงสัญญาณค่า IP address ช่องสัญญาณต่างๆของตัวเจ้า CPE เราได้ไปพูดถึงเชิงลึกกันนะครับตัวอุปกรณ์ติดตั้งได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับกันน้ำกันแดดกันฝนนะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้านะครับผม อุปกรณ์ต่อไปในกล่องเพิ่มเติมนะครับผมมี cable tie นะครับขนาดอย่างหนาให้อีก4เส้นนะครับสามารถที่จะคล้องอย่างนี้นะครับแล้วก็ยึดเข้ากับเสาแป๊บเหล็กได้เลยนะครับต่อไปมีอะแดปเตอร์นะครับเป็น PoE อะแดปเตอร์ที่เป็นแบบ passive นะครับ24 โวลต์ 0.5 แอมป์ตัวนี้นะครับให้2ตัวนะครับผม ในกล่องนี้ให้2ตัวแบบนี้ นะครับเสียบใช้งานจ่ายไฟหา CPE ได้เลยนะครับผมเป็นแบบPoE นะครับผมจากนั้นมีสายแลนนะครับความยาว1เมตรให้อีก2เส้นนะครับผมเท่ากับว่าพร้อมใช้งานจริงๆครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมการต่อใช้งานนะครับผมตัวเจ้า CPE 5.8G-1 รุ่นนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมสายแลนนะครับผมจากพอร์ตแลนของตัวอะแดปเตอร์ PoE ที่เราให้ไปนะครับผมให้เราเอาสายแลนของเราเสียบเข้าที่ช่อง PoE ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเราสามารถเดินตรงนี้นะครับระยะทางได้สูงสุดเลยนะครับตั้งแต่ การต่อใช้งานผ่านอะแดปเตอร์มาเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 100 เมตรนะครับผมตรงนี้แล้วอย่างนั้นนะครับมาเสียบที่เจ้าอุปกรณ์ CPE นะครับเปิดฝามาก่อน ที่ช่องไหนเสียบที่ช่อง WAN นะครับผมที่ช่อง WAN จะมีช่องแลนกับช่อง WAN นะครับเสียบที่ช่องแลนช่องตัวนี้จะเป็นช่องที่ใช้สำหรับรับ Data แล้วก็ Power มาจากตัวอะแดปเตอร์นะครับผมแบบนี้ต่อไปคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอาข้อสายแลนที่เป็น Data นะครับผมไม่ว่าจะมาจาก NVR มาจากเราเตอร์หรือมาจากตัวกล้องนะครับสามารถเสียบได้ 2 ที่คือเสียบจากที่พอร์ตแลนตรงพอร์ตที่ตรงอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็ได้ หรือจะมาเสียบที่ตรงพอร์ตแลนที่ช่องแลนของตัวเจ้า CPE ก็ได้ใช่ไหมจะเสียบได้ 2 ที่เรายังมีพอร์ตแลน2พอร์ตเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปนะครับเมื่อพี่ๆช่างต่อใช้งานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องปรับเพิ่มเติมที่ตัวเจ้า CPE คือตัว Dip Switch ครับอยู่ตรงนี้นะครับ Dip Switch ชัดๆนะครับจะมี 2 โหมดครับ C กับ H นะครับผม Dip Switch ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดครับว่าจะให้ตัว CPE เป็นตัวแม่หรือเป็นตัวลูกนะครับผมถ้าเกิดว่าให้เขาเป็นตัวแม่ให้เรา Dip Switch โหมดไปที่ฝั่งตัว H นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาเป็นตัวลูกเราก็ dip โหมดไปที่ฝั่งตัว C นะครับให้ dip ก่อนที่จะทำการเสียบไฟนะครับผมอันนี้สมมติ dip เป็นตัว H นะครับผม ผมก็มา dip อีกตัวหนึ่ง นะครับ ให้เป็นตัว C นะครับแบบนี้เราจะต่อใช้งานอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ไปติดตั้งในลักษณะเป็น point to point มุมมองหันหน้าหากัน นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อ แล้วก็ว่าไดแกรมให้ดูเห็นๆกันเลยครับผมครับเมื่อเราต่อใช้งานพร้อมที่จะจับคู่รหัสนะครับ อันนี้คือยังไม่ต้องเป็นเอาไปติดตั้งก่อนนะครับ คือเราเอามาทำที่ด้านล่างวางใกล้ๆกันก่อนเพื่อที่จะทำให้ 2 ตัวนี้เขารู้จักกันเมื่อแกะกล่องมาครั้งแรกนะครับผมโดยเราจะต้องทำการรีเซ็ตนะครับ โดยปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ที่ 2 ตัวตรงนี้ครับด้านล่างฝั่งขวานะครับ2ตัวนี้แล้วเราสังเกตโหมดการทำงานของทั้ง 2 ตัวจะต้องมีตัวหนึ่งเป็น H ตัวหนึ่งเป็น C ก่อนนะครับผมตามที่เราต่อไปเมื่อกี้คือต่อจ่ายไฟเข้าที่ตัวอุปกรณ์นะครับผมการรีเซ็ตทำยังไง ให้เราทำการกดปุ่มรีเซ็ตนะครับค้างไว้จนกว่าไฟสถานะทุกดวงจะดับหมดทุกดวงนะครับผม ผมจะเริ่มทำการกดนะครับผมพร้อมๆกัน หนึ่งสองสามจริงๆการรีเซ็ตไม่จำเป็นต้องรีเซ็ตพร้อมกันนะครับผมแต่อันนี้คือเราทำเป็นวิดีโอให้ดูนะครับผมกดค้างนะครับ กดไปเรื่อยๆ จะเป็นการคืนค่าตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เห็นในรูปถ้าเป็นไฟสถานะอย่างนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ กดไปอีก สังเกตว่าไฟสีเขียวมันจะต้องดับแล้วติดขึ้นมาใหม่ แล้วลูกค้าค่อยปล่อยแบบนี้ รอประมาณ 2-3 นาทีให้เครื่องทำการ reboot ตัวเองขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมครับเมื่อเรารีเซ็ตการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับผมต่อไปเราจะมาเช็คว่าตอนนี้อุปกรณ์เนี่ยพร้อมที่จะทำการจับคู่กันแล้วหรือยังนะครับ ให้เราเช็คนะครับ กดปุ่มสถานะตรงนี้ครับจะเป็นตัว F นะครับฟังก์ชันกดไปนะครับ ตัว A นี่ S date นี่คือเลข IP S date ของตัวอุปกรณ์นะครับ ตัว P ครับนี่คือสำคัญคือ power ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ย หมายถึงว่าอุปกรณ์ 2 ตัวนี้ไม่รู้จักกัน วิธีการที่จะทำให้เขารู้จักกันนะครับผมโดยเราจะต้องมาทำการเชื่อมต่อโดยการกดปุ่มนะครับผมให้ทำการให้เขาเรียนรู้กันนะครับ วิธีการที่ทำให้เขาเรียนรู้กันทำยังไงนะครับผมให้เราทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม reset เมื่อกี้เรากดค้างมันจะเป็นการคืนค่าโรงงานใช่ไหมครับเราทำการกดปุ่ม reset 1ครั้งนะครับผม กดปึ้งกดปึ้งไม่จำเป็นต้องพร้อมกันนะครับ แล้วให้เราหันหน้าเข้าหากันอย่างนี้นะครับ สังเกตจะเป็นตัว P วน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 ไปเรื่อยๆนะครับรอไอ้สองตัวนี้เขาทำการเชื่อมต่อกันเขาทำการพูดคุยกันนะครับผมจากนั้นเมื่อเขาทำการเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีตัวเลขค่าสัญญาณขึ้นมา อันนี้หมายถึงว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อกันเรียบร้อยพร้อมที่จะนำไปขึ้นเสาติดตั้งได้เลยนะครับผมอ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที คือตัวเครื่องจะทำการเชื่อมต่อ แล้วก็หาช่องสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีที่สุดให้ด้วยนะครับผมแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เหมือนจะมาละนะครับตัวนี้จะเป็น Wi-Fi ที่ย่าน 5G นะครับผมย่าน 5.8G เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ย่าน 2.4 การต่อใช้งานเนี่ยก็จะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลในเรื่องของช่องสัญญาณขาดหายนี่ครับเห็นไหมครับขึ้นมาแล้ว P -2 เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คือต่ออยู่ใกล้ๆกันมีความแรงช่องสัญญาณอยู่ประมาณ-2 -3 dB นะครับเวลาเราไปติดตั้งนะครับ เราก็เอาไปติดตั้งจริงแล้วเราก็มาดูตรงช่องสัญญาณตรงนี้นะครับ เวลาที่เราสมมติเดี๋ยวผมหันหน้าออกไปด้านหนึ่งนะค่าช่องสัญญาณมันจะขึ้นเห็นไหมเป็น-8อะไรเงี้ยค่าที่ยอมรับได้นะครับ ไม่เกิน-70 dBm นะครับผมจะสามารถใช้งานต่อใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเมื่อเราเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับจับคู่กันเรียบร้อยอ่ะเราไปดูวิธีการที่เอาไปต่อใช้งานจริงกันครับครับถ้าก่อนที่เราจะเอาไปติดตั้งเราจะลองทดสอบดูก็ได้นะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ อันนี้นะครับเป็นสายแลนที่ผมเสียบกับเครื่องบันทึกนะครับผมแล้วก็มีภาพ stream ขึ้นมาปกตินะครับผมถอดออกเปิดดับไปแล้วนะครับภาพหยุดนิ่งนะครับผมเวลาเราต่อใช้งานนะครับ อย่างที่เราบอกพอร์ตแลนจะเอาสายแลนที่อินเทอร์เน็ตเราเตอร์ NVR อะไรต่างๆจะเสียบที่พอร์ตแลนนี้ หรือจะเสียบที่ตัวของเจ้า CPE ก็ได้นะครับ มันยังมี2ช่องเหมือนเดิม อันนี้ยกตัวอย่างเสียบที่พอร์ตนี้ปึ๊บอย่างนี้นะครับผม นะครับ จากนั้นนะครับสังเกตที่ไฟสถานะพอร์ตแลนมันจะติดนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เอาสายแลนอีกเส้นหนึ่งอันนี้สาธิตแล้วกันนะไม่จำเป็นต้องต่อจากตรงนี้ต่อจากตรงนี้ก็ได้ เท่ากับว่าตอนนี้อุปกรณ์นะครับการเชื่อมต่อนี่คือไร้สายแล้วนะไร้สายจากนี่มาหาตัวนี้แล้วก็มาเข้าตัวนี้แล้วมาเสียบที่หลังเครื่องบันทึกเหมือนเดิมแบบนี้เรามาดูนะครับว่าสามารถรับส่งข้อมูลได้ไหมมีภาพขึ้นหน้าจอไหมเรามาดูพร้อมกันเห็นไหมครับ การเชื่อมต่อไร้สายสามารถทำงานได้ตามปกติ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับพี่ช่างสามารถที่จะเอาไปติดตั้งได้เลยทันทีนะครับผมเอาไปขึ้นเสาไฟติดตั้งได้เลยระยะ 1 กิโลเมตรนะครับผมวันนี้นะครับผมช่างเบลนะครับผมก็มาสาธิตวิธีการตั้งค่าตัวเจ้า HG-CPE 5.8G-1 แบบง่ายๆนะครับผมจับคู่เชื่อมต่อใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมพี่ช่างคนไหนสงสัยในเรื่องของการใช้งานการตั้งค่าต่างๆนะครับผมหรืออยากสอบถามตัวข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยที่ทาง Support Call Center HI-VIEW นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 02-5397500 นะครับต่อตั้งแต่ 501 จนถึง 510 หรือโทรเข้าแผนกเซลล์ก็ได้นะครับผมต่อตั้งแต่ 41 ถึง 410 นะครับผมวันนี้ผมช่างเบลนะครับลากันไปก่อนกับตัวเจ้าผลิตภัณฑ์ HG-CPE5.8G-1 ครับผมแล้วคราวหน้าจะเอาตัวไหนมาอัปเดตที่ช่างเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผมสวัสดีครับ